โอ้ถ่ายบรรยากาศให้ดูซะหน่อย สวัสดีครับผมสริยัตเช่นเคยครับผม เช้านี้ก็ เนี่ยตื่นมาฟังกันตรึมเนาะสักมากนโอะ มากนโอะก็คือ1 ขวดเล็กเนาะอะไรก็ได้1 ขวดเล็ก <laughs> จากภาษาบ้านผมก็คือมากนโอ๊ก ก็โอเคครับเช้านี้ก็จะพามาดูไซที่ผมไปดัก เป็นไซสุด บ้านๆเรานี่แหละครับแต่ว่าพอดีนี่ครับสระตรงนี้ เพราะว่าจริงๆสระนี้ผมเลี้ยงปลานิลครับปีนี้ปลานิลเยอะมาก แต่ทีนี้ มันมีปลาดุก คราวที่แล้วปักเบ็ดก็ไม่ติดถ้าคนจำได้ว่าผม การเลี้ยงปลานิลของผมนะให้ได้ผลยาวเป็นยังไงก็ ให้ได้ผลระยะยาวเป็นยังไงก็จะรู้ว่าปลาดุกตัวนั้น คือมันมายังไงไปยังไงครับเขาขึ้นมาตอนน้ำขึ้นเมื่อกี้น้ำเกือบจะท่วมหมด ก็ หากับข้าวครับดักไว้เมื่อคืน พอดีเมื่อคืน ส่องเห็นเขาอยู่ฝั่งนี้ ก็คือเขาจะ วิธีการสังเกตพวกปลาดุกตัวนี้ก็คือถ้ามันมีที่ ไม่ว่านาหรือสระก็คือถ้ามีฝั่งที่เป็นน้ำลึกกับฝั่งที่เป็นน้ำตื้น ช่วงกลางคืนเขาจะออกจากน้ำลึกมาน้ำตื้นมาหากินหาอะไรเงี้ยถ้าเรามีท่อหรือมี ร่องน้ำหน้าน้ำที่ไว้ดักอ่ะก็สามารถดักได้ครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะติดให้ผมนะวันนี้ เพราะเมื่อคืนเขาออกมาหากินอยู่ฝั่งนี้ ส่องเห็นครับส่องเห็นก็เลยเอาไซมาดัก ก็จะเป็นไซแบบบ้านๆเราเนี่ยเลยครับผม ผมเหมือนจะเห็นอยู่นะ ใช่หรือเปล่า อ้าวติดจริงด้วยครับผม นี่ติดลูกปลานิลตายด้วยโอ้ โอ้นี่ ตัวใหญ่ครับ ตัวอ้วนเลย มาแอบกินหัวอาหารปลานิลด้วย นี่แหละครับมาดูปลานิลเต็มอ่ะโอ้ นี่ครับสุดท้าย เป็นเครื่องมือดักปลาแบบบ้านๆเราโอ้โห นี่ครับ วันก่อนปักเบ็ดไม่ได้ ตั้งไว้นี่ ก่อนเห็นอยู่ 2-3 ตัวครับเดี๋ยวต้องดักเรื่อยๆครับ ปักเบ็ดนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะถ่ายอะไรให้ดูหน่อยก็คือ ไซเนี้ยบางคนอาจจะเคยเห็นเนาะเขาทำแบบเก่าดั้งเดิมนานแล้วครับเนี่ยผมมีอยู่อันเดียว ก็คือ เนี่ยทางเข้าก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่นะครับ คือจะผูกเชือกตรงเนี้ยให้หย่อนๆหน่อย ไม่ตึงมากเวลาทำเข้า คือปลาดุกปลาอะไรพวกเนี้ยเขาจะชอบเบรกว่ายดันทุรังเข้าไปแล้วถ้ามีที่โล่งๆหน่อย เขาจะเข้าง่าย จริงๆมันดักได้ทุกปลาครับยกเว้นปลาซิว <laughs> เพราะตามันใหญ่เนาะ นี่แหละครับ ก็การที่เราจะเอาออกก็คือแกะตรงนี้ออก พอแกะออกปุ๊บก็เราก็สามารถอ้าได้แล้วก็มัดใหม่ได้เหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้อันนี้สามารถดักพวกปลาขาวปลาอะไรเวลาน้ำลงก็คือว่า เราดักตามทางอย่างนี้แหละครับใส่ตามทางและอีกอย่างหนึ่งคือใส่ในน้ำนิ่งตามห้วย หนองคลองบึงแต่ว่าการใส่นะครับจะอยู่ให้อยู่น้ำระดับน้ำประมาณนี้ แล้วครับ แล้วก็ เราจะมีอาหาร ที่ใส่ มัดใส่ถุงหรืออะไรก็ได้ครับเล็กๆน้อยๆมัดหย่อนไว้ให้อยู่ระดับน้ำหน่อยๆเข้าไปข้างใน นี่เราปลาเขาเห็นได้กลิ่นของพวกปลาขาวปลาอะไรเนี่ย เขาก็จะ เข้าไปอย่างเงี้ยเข้าไปง่ายนะครับ เขาได้กลิ่นอาหารเขาจะวนหารอบหาทางเข้า เมื่อเข้าไปเขาก็ออกไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันจะหย่อน พอโดนพัดโดนน้ำไปก็แกว่งไปแกว่งมาแล้วเขาก็จะออกมาขอบๆมาดันกันไว้แถวๆนี้ นี่ แต่เวลาใส่นะครับใส่ตามห้วยตามอะไรก็ เอา กิ่งไม้กิ่งอะไรสดที่หักมาคลุมไม่ให้โล่งครับถ้าโล่งปลาจะไม่ค่อยเข้า ต้องครอบ ให้มันดูทึบดูมืดหน่อย นี่ครับก็เป็นไซเก่าเป็นสูตรเป็นเทคนิคของชาวบ้านเราเนี่ยแหละครับผม เห็นไหมก็คือวันนี้ก็ได้กับข้าวแล้วหอยผมเต็มเลยหอยเชอรี่ ต้องรอให้โตก่อนจะกินตอนนี้ก็ได้ครับเพราะว่าปลอดภัยอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรมีแค่หัวอาหารที่ผมให้ปลา โอ้โหปลานิลผมตายไปตัวหนึ่ง นี่ครับ ลูกปลานิล อันนี้ลูกปลาที่ผมปล่อยแล้วก็ออกลูกมาเนี่ยเห็นไหมอู้ไซส์ใหญ่พอสมควรแล้วครับ นี่ กับข้าวเช้ามื้อนี้ครับผม อ้วนจำม่ำเลย นี่เลยครับเรียบร้อยเฮ้ย โอเคครับสรยาตอาจจะหากินง่ายๆครับแต่ไม่เยอะแต่กินง่ายๆก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการเตรียมหลายๆอย่างผมเริ่มมีเวลาแล้วครับก็เดี๋ยว จะหาอุปกรณ์มารีวิวให้ดูหลายๆอย่างเทคนิคหลายๆอย่างที่ผมเตรียมจะหาปลา พอเดี๋ยวจะมีน้ำ มาอีกสักรอบ 1-2 รอบแล้วประมาณปลายตุลาพฤศจิกาปลายช่วงนั้น ก็จะเริ่มเป็นช่วงของการ หาปูหาปลาที่แบบบ้านๆเนาะสนุกสนานกัน ซึ่งปีนี้ผมมีเรือมีอะไรอยู่แล้วสบายครับสนุกครับปีนี้นี่รอบๆปลาเยอะก็โอเคครับผมสรยะครับกับ เทคนิคดักปลาดุกเนาะโอ้ดักไซดักอะไรนี่แหละ ด้วยสูตรไซโบราณของเราครับผมอุทยานบ้านสวนแล้วก็สรยะครับผมสวัสดีครับ พอดีแล้วครับเดี๋ยวเก็บผักไปตำน้ำพริกด้วย